ขอถามคุณดิวครับ
ครับ
คุณมีหน้าที่ตำแหน่งการงานยังไงกับที่นี่ครับ
ผมเป็นเปรียบเสมือนดาวเด่นของที่นี่เลย
โฆษก
นักมวยเฮีย
ใช่โอ้โห แม่งวอร์มมาขนาดนี้โคศก
กูเป็นดาวเด่นน่ะ
เป็นดาวเด่น
ไอ้เหี้ยโคศก
เออ
แล้วแม่งวอร์มอย่างนี้เลยไอ้ยี่โคศกต้องวอร์มเลยเหรอ
ไอ้เหี้ย
มาสนามมวยขาดนักมวย มาสนามมวยไม่มีนักมวยได้ไงวะ
และนี่คือรายการ
ทำเป็นหลอกเพื่อนกัน ครับ
ดูทีม
พอแล้ว พวกมึงก็โอ้ยเอเนจีเยอะเกิน
สนุกจัด
เออ
วันนี้เราอยู่กับน้องโอ๊คครับ แล้วก็อาร์มที
ทีนะ
ดิวแล้วก็น้องโบนะครับ
ดิว
full team full team EP นี้น้องโบจะไม่ร้องไห้อีกแล้ว
เออ
ทำไมอ่ะไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ฮะ น้องโบก็ฝึกฝนมาแล้วอ่ะครับเราก็ไปเริ่มเกมแรกกันเลยดูกติกาก่อน
เริ่มละ
ใครไม่เคยดูเดี๋ยวไปดูกติกาก่อนครับ
ไป
กติกาทำเป็นหลอก SPYFALL ผู้เล่นทุกคนจะได้รับบทบาทและสถานที่พร้อมกัน แต่จะมีหนึ่งคนที่ได้รับบทเป็น spy ที่จะไม่รู้สถานที่ของผู้เล่นคนอื่นๆ ว่าอยู่ที่ไหน โดยเกมจะมีเวลาเล่นทั้งหมด 8 นาที ผู้เล่นทุกคนจะต้องตั้งคำถามเพื่อค้นหาว่าใครเป็น spy ส่วน spy จะต้องปิดบังตัวเอง และเก็บข้อมูลว่าสถานที่นี้คือที่ไหน หากจบเกมผู้เล่นไม่สามารถระบุตัว spy ได้ spy จะได้รับไปเลย 1 คะแนน และถ้า spy สามารถตอบสถานที่ได้ถูกต้อง ก็จะได้รับเพิ่มไปอีก 1 คะแนน ส่วนในฝั่งของผู้เล่นทั่วไป ถ้าสามารถระบุตัว spy ได้ ผู้เล่นคนนั้นก็จะได้รับไปเลย 1 คะแนน และในกรณีที่ spy เผยตัวออกมาก่อนจะจบเกม และตอบสถานที่ได้ถูกต้อง spy จะได้รับไปเลย 2 คะแนน แต่ถ้าหากตอบผิด ผู้เล่นคนที่เหลือจะได้รับคะแนนไปแทนคนละ 1 คะแนน
ถามคุณโอ๊คครับ
ครับ
ไอ้เหี้ยมาขำก่อนเลย
มึงหลุดแล้วเหรอ
ที่นี่เนี่ยเป็นที่ปิดหรือที่เปิดครับ
ที่เปิดครับ ทำไมอะที่เปิดเลย
เปิดก็ได้
เออ
ไม่ว่าอะไร
ไม่ว่าอะไร
เปิดก็ได้โอเค
เปิดเลยกูทำงานที่เปิดอ่ะ
ก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่
อ๋อในโรยใช่ไหม
เออ
เออเฮียแก้ตัวเก่ง
ให้ดูเก่งถามทีครับที่นี่ขายของได้ไหม
อุ้ยเขาก็มีขายนะคนที่มาที่เนี่ยเขาก็ต้องกินต้องใช้คุณโบคะคุณมาที่นี่นี่คือคุณมาทำงานหรือว่ามาแค่ท่องเที่ยว
ผมมาทำงานที่นี่เป็นคนสำคัญในกิจกรรมที่ทำที่นี่
สำคัญเท่าฉันหรือเปล่า
อาจจะสำคัญเหมือนกันเออ
อุ้ย ตายแล้วตายแล้ว
เอา ทำไมไปตายแล้วอ่ะคนนั้นนะ
ไม่ เล่นด้วยกันเลยเหรอ
กูก็ไม่รู้มึงส่งอะไรมา
อ่าคุณโอคะคุณมาทำงานที่นี่เป็นช่วงเวลากี่โมง
ผมมาที่นี่แต่ไม่ได้ทำงานที่นี่
ถามว่ามากี่โมงไม่ถามว่าอะไร
คำถามคือมากี่โมง
ตอบแค่ถูกคำถาม
ไม่ได้ถามว่าทำงานที่นี่หรือไม่ได้ทำงานที่นี่
เออ
ให้ตีวงกลมมาช่วงบ่าย
อืม
ถามชื่ออะไรนะ
มึงจำชื่อกูไม่ได้หรอ
ชื่ออาร์ม
โอเค
ที่นี่กว้างไหม
กว้างไหมเหรอค่อนข้างกว้างแต่ไม่ถึงกับกูกว้างใหญ่ไพศาลมากขนาดนั้นถามน้องดิวครับ
อือฮึ
ครับ
ที่นี่เนี่ยเหม็นไหมครับ
ผมชินแล้วครับจริงๆมันก็มีกลิ่นที่แบบไม่พึงประสงค์อยู่แต่ผมชินแล้ว
กินแล้วฮะ
อืมถามคุณโบนัสครับที่นี่เนี่ย คนเยอะไหมฮะ
เยอะมากมันจะมีช่วงที่คนเยอะเป็นพิเศษ
เข้าใจได้เข้าใจได้
เข้าใจจริงหรือเปล่า
จริงจริง เครียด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 เลย
เออ
ถามคุณเลยละกัน
ว่าไงครับ
การมาที่เนี่ยคุณใช้เงินใช้จ่ายที่เนี่ยเยอะไหม
ผมเนี่ยนะใช้เงินเป็นกระดาษเลย
อืม
เดี๋ยวนี้เขาโอนได้นะคะคุณรู้ป่ะ
เฮ้ย ถามน้องโอ๊คครับ ที่นี่เนี่ย
โหแม่งจ้องซ้ายโอ้
กดดันเลย จองสะกดดันเลยที่นี่เนี่ยมีปากกาไหมครับ
ผมไม่รู้อ่ะผมเป็นแค่คนมาผมเลยไม่รู้อ่ะ
โอเค
ขอถามคุณดิวครับ
ครับ
คุณมีหน้าที่ตำแหน่งการงานยังไงกับที่นี่ครับ
ผมเป็นเปรียบเสมือนดาวเด่นของที่นี่เลย ถามพี่ทีครับ
ค่ะ
ที่นี่เนี่ย <laughs> เป็นผู้หญิงเหรอ
เอาใช่ดิโอ้โหเป็นผู้หญิงตั้งแต่เกมต้นเกมแล้ว
โอเค อยู่ที่นี่เนี่ยคุณเดินเยอะไหมฮะ
โอ้โหเดินทั้งทริป
ทั้งทริปเลย
ใช่
อืม
ขอเรียกมึงทริป
โอเคได้
คุณโอ คุณบอกว่าคุณเนี่ยอยู่กลางแจ้งใช่ไหม
ผมอยู่ outdoor ครับผมเป็นคนมาที่นี่
เอาไอ้เหี้ยกลางแจ้งกับเอาดอมต่างตรงไหนวะ งั้นคุณมาทำอะไรที่นี่
ผมมาเที่ยวที่นี่
น่าสนใจ
ขอถามคุณดิวครับ
อีกแล้วเหรอเอามาดิอ่ะ
ใช่ มาที่นี่แล้วรู้สึกยังไงครับ
มาที่นี่แล้วรู้สึกยังไง
ใช่
ตื่นเต้นนะมันมีอะไรที่แบบว่าน่าตื่นเต้นอยู่ข้างในนี้มันคือความเสี่ยงในอาชีพการงานของพวกผมถามคุณอามครับคุณมาที่นี่เนี่ยเพื่อที่จะหาตังค์หรือเสียตังค์ครับ
อืม
วัตถุประสงค์ผมเนี่ยใครอะไรอยากเสียตังค์วะ
โอ้ย กลับบ้านเถอะ
ไอ้เหี้ยมันจะเป็นมะเร็งไง
ถามคุณโบครับที่นี่เนี่ยมีเรื่องเล่าลึกลับไหมครับ
อืม
มีเรื่องเล่าลึกลับ
โอ้ถึงผมจะทำงานที่นี่แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> กูไม่ ปกติมันมีหรือเปล่านะ
มีหรือไม่มีแค่ตอบแค่นั้นแหละ
ไม่มีแล้วกันไม่รู้อ่ะ
ไม่มี
เออ
โอเคครับ
ถามคุณทีค่ะ
ว่าไงคะ
คุณทีมาที่นี่เนี่ยกลับบ้านไปมีปัญหากับคนในบ้านไหม
โอ้ยฉันน่ะอาชีพสุจริตไม่มีปัญหาอยู่แล้ว คุณ ออกคุณบอกว่าคุณมาเที่ยวเนี่ยแล้วคุณมีกิจกรรมอะไรที่มันมีกิจกรรมอะไรที่ทำบ้าง
กางเต็นท์
กางเต็นท์น่าสนใจน่าสนใจ
กางเต็นท์
ไอเดียนี้น่าสนใจ
ไอเดียนี่น่าสนใจ ไอสัตว์ใช้ไอเดียเหรอ ขอตอบกันครับ
อ้าวคุณเฉลยโลแล้วว่าคุณเป็น spy เหรอ
ใช่ครับ
มันต้องเป็นอยู่แล้วล่ะ
อ่ะตอบมา
ลอง remark รีอะไรเขาเรียก recap
recap remark
เอาจุดไหนดี
ทำ reimburse บ่อยต้อง remark
พี่อาร์มดูดบุหรี่เหรอ
พี่อาร์มบุรีจัดเลยเฮีย
จัดเลยเครียด
ครูสวยสุดในที่
มาที่นี่ผมว่าวงไพ่ ผมว่าวงไพ่
วงไพ่เหรอ
วงไพ่
recap นี่ทำไมถึงคิดว่าเป็นวงไพ่
ก็มาสูบบุหรี่มาเพื่อหาเงิน
อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งใจเย็นกูอาชีพสุจริต
อืม
วงไพ่ไม่สุจริต
วงไพ่ไม่สุจริตนะ
วงไพ่ไม่สุจริตนะ
ไม่จำเป็นไม่จำเป็นอาจจะไม่ใช่คนในวงไพ่ก็ได้
อ่ามีเหตุผล
น่าสนใจ
อืม
กูอาจจะขายถั่วก็ได้
อ่า
เป็นไปได้
วงไพ่เป็น
ไพ่
เป็นคำตอบที
คำตอบที่
่
ผิดครับ โอ้กลางแจ้งมากูโอ้โหจบแล้วกลางแจ้ง
คำถามแรกมันก็ผ่านเราเฮีย
ที่นี่คือ ที่นี่ก็คือสนาม
นี่คือ สนามมวย
โอ๊กลองทายดิว่าใครเป็นอะไร
อันนี้น่าเป็นคนโชว์ใช่ไหม
ถูกต้องเก่งมาก
ชูป้ายใช่
ใช่
ใช่เขาเรียกลาวเกิร์ล
ชูป้าย ลาวเกิร์ล
คนถือป้ายไฟ
อันนี้ไหนคือคนเชียร์ไอ้คนที่มาเชียร์เหรอ
ไม่ใช่พี่เป็นนักพนันเป็นผีพนัน
หรือว่าเป็น อ๋อ
มาแทงว่าใครจะชนะไง
อันนี้คืออะไร
เครียด
กรรมการเหรอ
ใช่
เฮ้ยเก่ง
อืม
เก่ง
โฆษก
นักมวยเฮีย
ไม่ใช่โอ้โห มาขนาดนี้โคศก
เป็นดาวเด่นน่ะ
ดาวเด่นไอ้เหี้ย
เป็นดาวเด่น
เออ
โคศก
แล้วแม่ง warm อย่างนี้เลยไอ้ยี่โคศกต้อง warm เลยเหรอ
ไอ้เหี้ย
มาสนามมวยขาดนักมวย มาสนามมวยไม่มีนักมวยได้ไงวะ
โอเค
เกมนี้น้องโอก็ไม่ได้คะแนนไป ไปดูรอบต่อไปกันเล
เกมต่อไปเลย
ย
ขอถาม
เฮ้ยเป็นคนแก่จะทับโลกันนะ
ไม่ทับหรอก คุณเดียว
ครับ
ที่นี่กว้างไหม
กว้างอยู่
จบแล้วคำถาม
แล้วก็
เป็นคำถามที่ไม่ได้คำตอบอะไรเลย
ถามพี่อาร์มครับ
คะว่าไงคะ
ที่นี่เนี่ยสว่างไหมครับ
สว่างไหมเหรอหมายถึงกลางวันหรือกลางคืนน่ะ
กลางวัน
กลางวันก็ต้องสว่างแล้วมันมีแดดก็ต้องสว่าง
มึงก็ถามโง่ๆ
โอเค
ถามน้องโบคะ ต้องเข้าโลก่อนเข้าโลก่อน ลืมน้องโบคะที่นี่เนี่ยคนเยอะไหมคะ
เออเยอะเป็นบางช่วงบางช่วงก็ไม่มีคนเลย
ถูกต้องเหงาเหลือเกินเนาะช่วงเวลาไม่มีคนเนี่ย
ถามดิวแล้วกัน
ครับ
ดิวมาที่เนี่ยใช้ แรงเยอะไหม
เยอะครับต้องใช้เดินเดินทั้งวันเลยเดินดูนู่นดูนี่ไปเรื่อย ถามคุณโอ๊คครับคุณอยู่นี่คุณทำงานใช่ไหมครับ
ผมอยู่นี่ผมทำงานที่นี่ครับ
อืม
คุณอาจจะต้องพึ่งพาผมไอ้หนุ่ม
ว่าไงครับ
ที่นี่จุดไฟได้ไหมครับ
ได้ ได้สิ ทำไมจะไม่ได้คุณ อาร์มครับ
คะ
ที่นี่มีปูนเยอะไหม
ก็ ไม่ค่อยเยอะนะคะเพราะว่ามันจะไม่ดีถ้ามีปูนเยอะๆขอถามน้องดิวค่ะน้องดิวเนี่ยพกเงินมาเท่าไหร่คะเวลามาที่นี่
อืม
เอาเป็นจำนวนนะคะ
ก็จริงๆคนจนก็มาได้ผมมา
ส่วนใหญ่
2,000
2,000เหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อพอจะมีสักพัน
<laughs> เอามาขอแล้วครับถามคุณทีครับ
ว่าไงครับ
ที่เนี่ยความเป็นอยู่เป็นยังไงครับ
อากาศดีครับค่อนข้างเย็นเลยทีเดียว
อ่าฮะความเป็นอยู่
คุณถามถึงความเป็นอยู่
กูเข้าใจอะไรผิดปะวะ
เขาถามว่าความเป็นอยู่เป็นยังไงบ้าง
ไม่ลำบากไม่ลำบากคุณโอ๊ค
ว่าไง
คุณอ่ะคุณมีเงินเดือนที่นี่ปะวะ
ผมมีเงินเดือนที่นี่แล้วผมก็กำลังจะเกษียณแล้วถามอีหนูเนี่ยที่นี่นำสัตว์เลี้ยงเข้ามาได้ไหม
ไม่แนะนำให้เอามาเป็นภาระ
ตอบว่าได้ไม่ได้ก็พอ
ไม่ก็ไม่ได้ไง มันอาจจะมีคนแอบเอาเข้ามา
อ๋อ มันไม่ผ่านตาผมหรอก
มันไม่ผ่านตา
มัน
<laughs>
ไม่ผ่านการสกรีนของผมหรอก
อ๋อโอเค
ผมไม่อนุญาตให้เข้ามาหรอก
ไม่รอดสายตา
ผมถามคุณพี่อาร์มครับ
ครับว่าไงคะว่าไงคะลืมอีกแล้ว
คุณพี่อาร์ม
ว่าไงคะ
การที่คุณพี่อาร์มมาทำงานที่นี่เนี่ยขายดีในช่วงไหนเช้ากลางวันเย็น
ร้านดิฉันเนี่ยส่วนใหญ่จะขายช่วงกลางวันดีนะคะแต่ว่ามันก็แล้วแต่ช่วงอยู่อีกละค่ะแล้วอย่างที่หนูบอกละค่ะมันก็มีช่วงที่คนน้อยมีช่วงที่คนเยอะขอถามคุณทีคะ
ว่าไงครับ
ที่นี่เนี่ยถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยไปหาหมอลำบากไหม
ไปหาหมออาจจะลำบากนิดนึงแต่ว่าที่เนี่ยพอจะรักษาได้อยู่
โอ้
โอ้ คุณดิว
ครับ
ที่นี่มีเสื้อผ้าขายไหม
ที่นี่มีของ handmade ขายครับอาจจะมีเสื้อผ้าด้วย
ร้านดิฉันก็มีนะคะ
หรอ
ใช่ร้านดิฉัน
เอ้าส้มตำแล้วขายเสื้อผ้าด้วยเหรอครับ
เข้าใจว่าขายส้มตำตลอดเลยค่ะดิฉันขายทุกอย่างค่ะที่นี่
อ๋อ
ดิฉันขายทุกอย่าง
ต่อ
คุณโอ๊คครับ
ว่าไงล่ะไอ้หนุ่ม
ที่นี่สูงไหมครับ
ฮะ
<laughs> ที่นี่สูงไหมครับที่ที่คุณอยู่
เอาตีเป็นว่าสุแล้วกันขอถามคุณที
ว่าไงครับ
ที่นี่สามารถจัดคอนเสิร์ตได้ไหม
โอ้โห เอาจริงมี เอ๊ะมีปะวะ
จริงมี
ขอเปลี่ยนว่าไม่มีดีกว่า
อ่า
ขอเปลี่ยนว่าไม่มีคุณโบ
อ่า
ที่เนี่ยมีรถเยอะไหม
หมดเวลา
หมดเวลา
โอเค รอบนี้แอบยากเหมือนกันนะแอบยากเหมือนกันนะเรามาโหวตกันดีกว่าว่าใครเป็น spy ในหมู่พวกเราพร้อมนะครับ3 2 1ชี้ครับ
โอ๊กสองผม
ทีสองป่ะ
หนึ่ง
อ่ะโบชีพิธีก็ได้อ่ะ
โอเคโอเค
ผมเปลี่ยนเป็นวิธี
เป็นผมสามโอ๊กสอง
น้องทีช่วยบอกข้อมูลที่ทำให้เราสามารถเปลี่ยนใจไปจากน้องทีได้หน่อยครับ
ผมเป็นคนดัง และผมไม่ใช่ spy ถ้าจะคิดว่าผมเป็น spy เพราะว่าผมคิดว่ามันจัดคอนเสิร์ตได้ผมก็ไม่แน่ใจมันจริงๆมันน่าจะจัดได้
อ่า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 
เอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่ามันน่าจะจัดได้แต่พอมาคิดอีกทีนึงอ่ะมันอาจจะเป็นสถานที่ที่มันไม่ค่อยเหมาะ
อืมโอเคโอเค
จริงๆแล้วเอาแค่นี้พอเอาแค่นี้พอ
อ่ะเรามาโหวตกันอีกรอบหนึ่งยังเป็นน้องทีเหมือนเดิมหรือเปล่า
อ่ะ
มาพร้อมนะครับ3 2 1ชี้
โอ๊กสอง
ทีหนึ่งโบหนึ่ง ตอนนี้โอขึ้นแท่นแล้วน้องโอครับบอกว่าตัวเองเป็น spy ใช่หรือไม่
ผมอยากจะบอกว่าผม ไม่ใช่ spy ครับ
เฮ้ย
ผมรู้ว่าคุณเป็นใคร
เฮ้ย
แล้วใครเป็น spy
จริง
ผมเองครับผมเองครับ
จริง ไอ้ กูว่าแล้ว
ผมแบกเต้ไปทั่วเลย
ที่นี่ที่ไหน
ลองทายดูลองวิเคราะห์ดูดิ
จากข้อมูลเนี่ยโอ๊กอยู่ที่สูงแล้วที่เนี่ยน่าจะไม่สามารถจัดคอนเสิร์ตได้มันดูเหมือนจะได้แต่คิดอีกทีไม่ได้
อืม
และไม่น่าเคยเกิดขึ้นจริงบนโลกนี้ตัดภูเขาตัดอุทยาน
อืม
เพราะว่าอุทยานเขาใหญ่มันเคยจัดบิ๊กเม n เทนแล้ว
อ่า
อืม มัวไปได้ <laughs> ไม่รู้แล้ว
อะไรอะ
วิเคราะห์ต่อดีก็
ก็
โอเค
บอกฟังอยู่
พูดดิพูดไปพูดก็
ฟังอยู่
อืม
พูดไป
อ่ะตอบ
3 2 1
ที่นี่ คือ
บ้านผู้ใหญ่บ้านครับ
เฮ้ยโอเค ทำไมถึงตอบบ้านผู้ใหญ่บ้าน
คนนี้อยู่ที่สูง
อ่า
มันผู้ใหญ่บ้านอาจจะอยู่ชั้นสอง
โอเค
วิเคราะห์ได้ดีวิเคราะห์ได้ดี
คนนี้ คนนี้ขายส้มตำหน้าอยู่หน้าบ้าน
คิดว่าทีเป็นอะไร
โบกะที
คือพี่ทีผมไม่ค่อยรู้โลเขาแต่
ใช่
อ๋อ
ว่ารู้จากข้อมูลใช่รู้จากข้อมูล
ไม่ค่อยมีคนถาม เท่าไหร่
โบอ่ะ
โบตอบว่าอะไรบ้างวะ ตอบว่าอะไรวะเออช่างมันเถอะ
อ่ะโอเค
จำไม่ได้ก็เลย
บ้านผู้ใหญ่บ้านเป็นคำตอบที่
เป็นคำตอบที่ ผิดนะครับ
ผิดครั บ
ไม่แปลกใจ
โอ้
อยู่ที่ถูกไหม
แต่เอาจริงนะกูไม่รู้ว่า Big Mountain เนี่ยเขาจัดที่อุทยาน
เขาใจอุทยานเขาใหญ่
ใช่เขาใหญ่ไง
ใช่
มันคือ
มันคืออุทยานครับ
โอ้ ยโอ้พี่
คือเราเข้าใจในมุมทีว่าคือปกติ
ไม่ใช่สถานที่
ใช่
แล้วอ่ะข้างในอุทยานอ่ะเขาไม่ให้เข้าไปจัดคอนเสิร์ตอยู่แล้ว
ใช่เพราะว่ามันมีสัตว์ป่าไง
เออ
ใช่ใช่
ใช่
เพราะถ้าเป็นคนมาถามเราอ่ะ
เออนี่
อ่า
เราก็จะตอบเหมือนกันว่าไม่ได้จัด
มันชัดเจนกว่า
เฉลยโลนะครับน้องโอ๊คเป็นอะไร
ผมเป็น
เจ้าหน้าที่ปะ
คนดูแลที่นี่เป็นใหญ่เป็นโตที่นี่เป็นคนดูแล
เป็นเจ้าหน้าที่
ผู้ใหญ่บ้านชั้นสอง
ใช่ใช่ใช่เป็นผู้ใหญ่บ้านชั้นสอง
โอเค
ของผมเป็นแม่ค้าในอุทยาน
โอเค
อ๋อ
เออมันขายทุกอย่าง
ก็มีทุกอย่างจริง
มันขายทุกอย่างอยู่แล้วเพราะว่ามันต้องมีอาหารมีเสื้อผ้า
อืม
ของโบเป็นลูกหาบไม่มีใครถามเกี่ยวกับตำแหน่งโบเลยเว้ย
เออว่าเออไม่มีใครถาม
ไม่มีใครถามเลยว่าโบทำอะไร
ส่วนที่
ผมเป็นอินฟู
นักท่องเที่ยว
นักท่องเที่ยวโอเคเดี๋ยวไปเจอกันในเกมสุดท้ายเลยครับ
โอเค โอ๊คครับ
ว่าไง
ที่นี่อะตอนกลางวันอ่ะบรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับ
ที่นี่นะกลางวันก็ร้อนไง
อ๋อ make sense make sense ไอ้เหี้ย
ไม่ได้คำตอบอะไรจากคำถามนี้เลย
อืม
จบง่ายๆเลย
เหี้ย
คุณอาร์ม
ครับ
คุณมาทำอะไรที่นี่
ผมก็มาซื้อของครับมาซื้อของ อยากได้ของเอากลับไปที่บ้านหน่อย
ผมก็อยากได้ของ
เอ้ย มีสักเม็ดไหม
เฮ้ยเดี๋ยวคนละของ
อ๋อคนละของอ่ะอ๋อโอเค
โอ้โหใจคอไม่ดีเลย
ถามน้องโบครับที่นี่เนี่ย คนไทยเยอะไหมครับ
คนไทยเยอะประเทศนี้เป็นประเทศไทย
ใช่หรือเปล่าคุณวันนี้ไม่เคยเห็นคนไทยเลย
คุณคะที่นี่เป็นประเทศไทยเป็นคนไทย
อ๋ออินด้วยอินด้วย
แต่อาจจะมีคนมากมายหลากหลายมาที่นี่ถามคุณโอครับคุณชอบมาทำอะไรที่นี่
ทำอะไรเรื่อยเปื่อยทำงานถามคุณอาร์มครับ
ถามกูเยอะอ่าโอเค
สวยดีสวยดี
สวยสวย
ขายปะ
ฮะ
ขายปะ
อยากได้อะไรเนาะ
เออ
อันนี้ถามยังเนี่ย
มึงถามไม่จริงจังหน่อยเจ้
ยังยังยัง
ไอ้เหี้ยกูก็รออยู่ว่าถามจริงจัง
ที่นี่อ่ะ นำสัตว์เลี้ยงเข้ามาได้ไหม
มันก็ได้อะถามน้องทีครับ
ว่าไงครับ
ที่นี่เปิดกลางคืนไหมครับคุณทีครับ
ที่นี่เปิดครับกลางคืนก็เปิดกลางวันก็เปิด
อืม
เปิดทั้งวันน่ะ
โทรศัพท์สวยฮะ
คุณดิวเออ
อย่างอ่ะ
เอ้ย
ไม่อย่างอ่ะ
ไอ้เหี้ยอุ้ยไอ้เหี้ยแม่ง advance ว่ะ
คุณดิว
อย่างครับ
คุณมาที่เนี่ยคุณมาซื้อของหรือเปล่า
มาเที่ยวครับ
มาเที่ยว
ใช่
มาเที่ยวเฉยๆ
ใช่เที่ยว
ไม่ซื้อของซื้ออะไรเลย
ถ่ายรูปไงจะถ่ายรูปอยู่
โอ้ยเสียเวลา
เวลาถ่ายรูปก็จะถ่ายอย่างเงี้ย เออใช่ไหมเถอะ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เล่นอะไรให้เข้าใจกันหน่อยแก
โอ้ครับที่นี่เนี่ย
มึงยื่นให้เลย
กูรู้ไอ้เหี้ยกูรู้มึงเล็งมานานแล้ว
ฉันมาทำอะไรที่นี่
มึงเล็งมานานแล้ว
โอ้โหยื่นให้เลย
ที่นี่กว้างไหมฮะ
ฮะ
กว้างไหมครับ
มันก็กว้างในระดับหนึ่งนะแต่ถามว่ากว้างไหมมันก็ไม่กว้างเท่าไหร่หรอก
อืม
ก็ในระดับหนึ่งพอเที่ยวได้
พอเที่ยวได้
ถามทีที่นี่อ่ะจัดคอนเสิร์ตได้ไหม
โอ้เอาอีกแล้วไม่ได้หรอก
ไม่ได้จัดคอนเสิร์ตที่นี่เลยเหรอ
เกะกะ
อ๋อเกะกะ
มันขวางทางเขาคุณอาม
ครับ
ที่เนี่ยคุณใช้ตังค์เยอะไหมเยอะแค่ไหน
อยู่ที่ว่าผมซื้ออะไรไปเยอะบ้างอะนะถ้าเป็นตีเป็นเลขกลมๆไม่เกิน 5,000 หรอก
โหรวยนี่หว่า
ก็ดู
กำไรดิ
จะรูดอย่างเดียวเลย
สวยสวยสวย
อันนี้ของปลอม
ฮะ
อันนี้ของปลอม
เอาหมด
โอ้ย
เอาหมด
เอาหมดไม่สน
เอาหมดไม่สนลูกใครเลยเยอะ ถามน้องโบครับที่นี่เนี่ยมีรถเยอะไหมครับ
เยอะมาก มีทั้งวัน
ทั้งวันเลยใช่ไหม เราไม่มั่นใจเลย
เฮ้ยมันก็ทั้งวันนะ
ก็ไม่ได้ก็ทั้งวันก็ทั้งวันไม่ได้ว่าอะไร
หนูไม่ผิดอ่ะหนูไม่ผิดอ่ะ พี่ทีสถานที่นี้เนี่ยขาย
ว่ามึงเลิกขโมยกันก่อนเลย
ไอ้ห่าไม่จะรูดอย่างเดียวเลยเฮีย
ขายอะไร
ขายของประเภทไหนได้ดีที่สุด
ขายของมีราคา
แล้วของอะไรไม่มีราคาวะ
ราคายังไงวะ
ราคาสูง
ราคาสูง
โอเค
คุณอาม
ครับ
คุณมาซื้อเครื่องแต่งกายหรือของชูกำลังมากกว่ากัน
ส่วนตัวผมนะที่ผมมาให้เนี่ยผมชอบซื้อเครื่องแต่งกาย
หมดเวลา
อ่ะคุณคิดว่า ใคร เป็น spy ในหมู่พวกเรา พร้อมแล้วก็3 2 1ชี้ครับ ทำไมมันชัดขนาดนี้เลยวะ
Defense หน่อยฮะ defense หน่อย
Defense ครับ
ครับ
คุณอาร์ม
ถ้าไม่มีผมเนี่ยคุณจะไม่มีกำไรเลยเพราะว่า
ไอ้เหี้ยเนี่ยเอาอย่างเดียวเลย
แม่งจะเอากำไรจากกูอย่างเดียวเลยผมเนี่ยเป็นคนที่จะมาทำให้พวกคุณเนี่ยมีเงินมีทองใช้กัน
ลุงตู่
ไอ้
เอาอีกแล้ว
ไอ้อาจจะปิ้นอย่างเดียวเลยนะ
แต่ผมว่า คำตอบของคุณเนี่ยมันค่อนข้างชัดนะ
ชัดเหรอ
ชัดอยู่นะครับ
เหรอ
คอสั่นเลย
ไม่น่ามั้งผมว่าไม่ชัดหรอกอ่ะเรามาโหวตกันอีกรอบนึงดีกว่า3 2 1ไม่เปลี่ยนผลเลย
เอกฉันท์จัด
ไอ้
เอกฉันท์จัด
คุณเป็น spy ใช่หรือไม่
ผมเป็น spy ครับ spy ครับ อ้าวกูพลาดตรงไหนวะ
อ่ะ
คุณคิดว่าที่นี่ที่ไหน
ลอง
ที่นี่เนี่ยมีรถตลอดเวลา
เออฮะ
คนไทย
เราเดาเล่น
เยอะกว่าคนต่างชาติไอเนี่ยเหมือนจะเป็นโจรนั่นแหละ
โจรอะไร
โลแบบชัด
คนนี้บอกว่ากลางคืนเยอะกว่า
ๆใช่คนกลางคืนเยอะกว่า
ขายทั้งวันแหละแต่กลางคืนเยอะกว่าถ้างั้นผมก็ขอตอบว่ายังไงก็เป็นคลองถมครับ
โอเค
เฮ้ย
เฉลยนะครับที่นี่คือของถมใช่หรือไม่ตอบมาครับ
ชอบโล
สามสอง
3 2 1 ไม่ใช่ครับ
ผิดครับ
อะไรวะได้ยังไงวะ
เพราะที่นี่ก็คือ
อ่ะ
เยาวราชครับ
จริงเหรอ
ครับ
ใช่
อะไรวะแล้วเป็นคนไทยเยอะกว่าต่างชาติได้ไงอ่ะ
ก็มันจำนวนเอาจริงๆคน
คนไทยผมว่า
คนไทย
ไทยเยอะ
เยอะกว่า
เยอะเยอะ
กว่า
ชาติ
กว่า
เพราะเรารู้สึกว่าคนต่างชาติเยอะกว่าคนไทยในเยาวราช
อ่ะเดาว่าใคร
เดาหน่อยได้
อ่ะไอเนี่ยเป็นโจรในไอเนี่ยเป็น
เป็นใคร
เฮ้ย
โจรนะมึงไม่ต้องมาเฮ้ยมึงดึงตลอด
เฮ้ย
อะไร
ขนาดนี้
เปิดมาเถอะ
เออโจร
โจรล้วงกระเป๋า
เออ
อันนี้เป็นพนักงานในร้านอาหาร
ไม่เชิงเพราะว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้ากว้างๆขายทุกอย่าง
พ่อค้าแม่ค้าว่างๆโอเคน้องดิวเป็นนักท่องเที่ยว
อ่าใช่ครับ
มากินอาหารมึงซูดขนาดนี้
อันนี้กูยอมเลย
ไม่มีใครเดาถูกแน่นอนว่าโบเป็นอะไร
เมื่อกี้เธอทำท่าอะไรบ้างนะ
คนขายเกาลัดเหรอ
คนพายเรือเหรอ
บะหมี่จับกังเหรอ
ท่านี้คือพายเรือคืออะไรวะ
กวาดขยะเอา
เหรอคนกวาดขยะเหรอ
เออคนกวาดขยะ
ใช่ไม่ค่อยขยะ
โอ้
ของกทม
ยไม่น่าพลาดเลยเอาโอเค
โอเค
ไปสรุปคะแนนกัน
เราไปสรุปคะแนนกัน
ครับเกมวันนี้ก็โอ้สนุกสนานกันมากเลยมีทั้งจับได้แล้วก็จับไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
เกือบเนียนแล้วเกือบเนียนแล้ว
เกือบเนียนแล้วอันเนี้ย
เกือบเนี่ยนะ
ไอ้มาพลาดตอนสุด
อันสุดท้ายเกือบเนียนสุดๆเลย
มี ทั้งหลุดโป๊ะตั้งแต่วิแรกก็มี
คำถามยิงตรงโค้งอ่ะเป็นเลย
แบบแม่นจัดๆเลยอ่ะ
รู้เลย ก็มาดูกันว่า EP หน้าใครจะเป็น spy นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่องสุขุมมิตรของเราไว้
กดไลค์ กด subscribe ก็ถ้าเกิดว่ามีอะไรพูดคุยกันได้นะครับในคอมเมนต์ข้างใต้ได้เลยใช
คอมเมนต์กันข้างล่าง community มัน่จะได้มี feed มีอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราจะได้มาพูดคุยกันเราอ่านคอมเมนต์อยู่ตลอดนะครับรอทุกคนมาคอมเมนต์อยู่ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันไปแล้วครับบ๊ายบา
ใช่ บ๊ายบาย
ย